ลัคนาสิงห์งานในเดือนนี้ที่เคยมีปัญหา มีอุปสรรคในเรื่องงาน หรือในที่ทำงาน ในเดือนนี้จะคลี่คลายลงไปได้ ในเดือนนี้จะมีความสำเร็จรอลัคนาสิงห์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าๆที่ยังปิดการขายไม่ได้ หรือเป็นธุรกิจที่จะเจรจายังไม่ผ่าน หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะปิดการขายและเจรจาสำเร็จได้ จะเริ่มมีงานกลับเข้ามาทำ เริ่มมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือบางท่านต้องการเปลี่ยนงาน หรือสมัครงานที่ใหม่ ก็มีเกณฑ์จะได้ในเดือนนี้ หรือใครทำธุรกิจอยู่ ในเดือนนี้ก็จะได้แรงกำลังใจจากคนรอบข้าง หรือคู่ครองของเรา บางทีอาจจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้ อยากให้ลัคนาสิงห์ได้ลองสำรวจที่บ้าน ว่ามีของแตกหัก แตกร้าว ของใช้ที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ถ้าแตกหักอยู่ แตกร้าวอยู่ ให้นำเอาออกไปทิ้ง เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ให้เรื่องงานที่มีปัญหาอยู่จะได้ผ่านพ้นไปได้ และให้ระวังการเดิน ลื่นล้ม หกล้มด้วยครับ การเงินในเดือนนี้จะได้เงินจากเรื่องเก่าๆ งานเก่าๆ ที่เจรจาไม่ผ่าน หรือปิดการขายไม่ได้ ก็จะได้เงินในเดือนนี้ หรือบางท่านมีสินค้าค้างสต็อกไว้ที่เดือนที่แล้ว ก็จะนำมาขายในเดือนนี้ทั้งหมด รวมถึงสินค้าใหม่ๆด้วย จะมีลูกค้ารายใหม่และลูกค้ารายเก่ากลับมาซื้อขาย ในเดือนนี้จะได้เงินเข้ามาทุกวัน จะหารายได้เพิ่มขึ้น มีรายได้เสริมเข้ามาใหม่ จะได้เดินทางหรือมีคนขาวบางเดินทางมา ติดต่อในเรื่องธุรกิจ แล้วจะได้เงินจากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำ มีเงินเข้ามาหมุนเวียน การเงินจะเริ่มคล่องตัวมากกว่าเดิม และยังได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือลัคนาสิงห์ไปขอความช่วยเหลือ เขาก็จะช่วยเหมือนกัน บางท่านการเงินเดือนนี้ยังไม่ค่อยดี ในเดือนนี้จะเริ่มหายใจได้ทั่วท้อง มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายได้บ้างเหมือนกัน สำหรับบางท่านการเงินที่ติดขัดยังหมุนเวียนได้ ก็อยากแนะนำให้สวดมนต์อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกรูปแบบทุกดวงจิตที่ติดตามเรามาด้วยครับ ความรักในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ ยังรักกันดี มีเรื่องพูดคุยกันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้น เข้าใจกัน สนับสนุนกันไปในทางที่ดี มีความรักที่ดีต่อกัน สำหรับบางคู่ต้องระวัง มีเกณฑ์จะเสียเงิน เสียทอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคู่ของเรา ระวังมีเกณฑ์ถูกหลอก เสียทรัพย์สิน เสียทรัพย์โดยที่ไม่ใช่เหตุ รวมถึงถูกขโมยก็ได้ และยังต้องระวังการถูกหักหลัง ทำคุณคนไม่ขึ้น ถูกใส่ร้ายป้ายสี ไปในทางที่ไม่ดี ทำให้มีเรื่องกลุ้มใจและคิดมากก็ได้ สำหรับคนโสดในเดือนนี้จะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำคนเข้ามาให้รู้จัก ในเดือนนี้ก็จะเจอคนที่ดี และไม่ดีปะปนกันไป ก็ระวังทุกการตัดสินใจ มีสติอยู่กับตัว รวมถึงให้ระวังเสียเงินเสียทองและถูกหักหลังได้เช่นกัน สุขภาพในเดือนนี้จะมีอาการปวดตามเส้นเอ็น ปวดท้อง ปวดมดลูก หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ รวมถึงปวดหัวไมเกรน หรือเดือนนี้จะมีอาการปวดตัว ปวดหัวจากการเดินทางบ่อยๆก็ได้ครับ ไพ่สรุปต้องการบอกอะไร ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นความสำเร็จ หลังจากนี้การเงิน การงาน ความรัก จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างได้ชัดเจน ไม่ว่าปัญหาเก่าที่เคยเจออยู่ ทั้งเรื่องเงิน ความรัก การงาน มันจะผ่านจุดนี้ไปได้ อยากให้ลัคนาสิงห์ตั้งใจเป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม ตั้งใจในการสวดมนต์ทุกวัน ได้ทำบุญปล่อยสัตว์ ทำสังฆทาน แล้วทั้งหมดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณเด็กที่ติดตามมา หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบมนุษย์ ก็อุทิศให้เขา หมั่นในการทำให้ได้ทุกวันโดยเฉพาะการสวดมนต์ แล้วชีวิตหลังจากนี้จะเริ่มเห็นถึงความสำเร็จ การเงินการงานและความรักจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอบอกไว้อย่างว่า แรงบุญแรงกรรมแต่ละท่านจะไม่เท่ากัน บางท่านก็จะได้มาไม่เท่ากันเหมือนกัน ขอบารมีพ่อปู่พระประแดงอวยพร ให้ลัคนาสิงห์ทุกท่านประสบความสำเร็จครับ